สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนมาโดยไม่ได้ตั้งใจในคลิปวิดีโอนี้นะคะฝนจะมาย้ายต้นเศรษฐีวินสันในบ่อรถกว้างของเราค่ะวันนี้มาโดยไม่ได้ตั้งใจจริงๆและก็อยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูติดตามการปลูกกุหลาบของฝนนะคะ ปลูกแบบง่ายๆนะคะแบบของฝนนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูก็คือมันมีต้นเศรษฐีวินสันบ่อกว้างๆนะคะฝนก็จะขุดต้นเศรษฐีวินสันนั้นออกแล้วเอาต้นกุหลาบที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายที่สุดเข้าไปแทนนะคะอยากรู้ไหมคะว่าเป็นกุหลาบพันธุ์อะไรเราไปดูกันเลยจ้า คนนี่เห็นไหมคะ เอาต้นเศรษฐีวินสันออกแล้วก็จะขุดดินตรงนี้นะคะขุดดินให้มันเป็นโพรงเนาะเดี๋ยวเราก็เอาดินที่เราปรุงมาใส่ใหม่แต่ฝนจะเอากุหลาบ ก็พอสมควรแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเอาดินนะคะเอาดินใหม่มาลงเนาะ นะจ้าเดี๋ยวเราไปผสมดินกันค่ะ ดินที่เราได้แล้วนะคะเราก็เทลงไปเลยค่ะ ส่วนผสมดินฝนก็ไม่มีอะไรนะคะดินขุยมะพร้าวแกบหมัก แค่นั้นค่ะเสร็จสรรพค่ะทุกคน มาแล้วจ้า นี่ ค่ะตัวนี้เป็นปุ๋ยพืชสดนะคะใบไม้สดเรามาหมักกับแกบกับรำแล้วก็ขี้วัวค่ะหมักทิ้งไว้7วันนะคะอันนี้ฝนหมักทิ้งไว้เกิน7วันแล้วนะ ก็โปะลงไปอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวฝนจะเอากุหลาบมาใส่นะ กุหลาบที่ฝนจะใส่ในวันนี้ก็คือ มองเคอร์ค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะอยู่จะรอดจะตายยังไงนะคะ คือ <laughs> เอายัดมันไปลงอย่างเงี้ยแหละค่ะ ก็คือตามใจฉันเนาะการปลูกกุหลาบนะคะ ตาย ถ้ามันตายเราก็หาต้นใหม่มาเปลี่ยนนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าปลูกแบบนี้มันไม่รอดเนาะ นี่นะคะ เราก็จะใส่น้องลงไปเลย ใส่น้องลงไปเลย เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะเอาหัวกะโหลกไปทางไหน โอเคนะคะ ฝนก็จะใช้ หลุมลึกพอสมควรนะคะทุกคนนี่ นะ อันนี้เขาเรียกว่าหัวกะโหลกเนาะ ฝนจะหันหัวกะโหลกไปทางนี้นะคะ ไปทางฝั่งทางนี้นะ หัวกะโหลกฝั่งนี้นะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนชอบหันไปทางไหนเนาะ อันนี้ฝนก็ work to เดานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากบเลยค่ะ ถ้าใครมีปุ๋ย ละลายช้ายิ่งดีนะคะ กบพร้อมกับเขาไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ
ต้นกุหลาบที่ฝนปลูกนะคะทุกคนเป็นต้นกุหลาบที่มีชื่อว่ามองเคอร์ เพราะว่าฝนคิดว่าเป็นต้นกุหลาบที่
ประมาณนั้นเนาะ
โตเร็ว ดอกดก ทนโรค ทนแมลง ทนทุกสภาพอากาศมากๆเลยค่ะทุกคน แต่เขาจะมีดอกที่ร่วงเร็วมากๆเหมือนกันค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจพวกคุณนายตื่นสายนี่นะ มันหักมันอะไรก็ช่างมันเถอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเขาก็เหมือนเดิมค่ะ ลามไปเหมือนเดิม
แต่ก็ไม่ใช่มีแค่มองเคอนะคะที่ทนโรคทนแมลง แต่ก็มีกุหลาบอีกหลายๆสายพันธุ์เหมือนกันค่ะที่ทนโรคทนแมลงนะคะ
จ้า
แล้วแต่ใครจะชอบสายพันธุ์ไหนแบบไหนสีไหนมากกว่าค่ะทุกคน
เป็นอันเสร็จแล้วจ้า นี่เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามารอดู ว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะสวยไหม เขาจะตายไหม เขาจะขี้เหร่ไหมนะคะ แต่มันฝน หาพันธุ์ที่มันแบบมันโตง่ายอะค่ะ มากที่สุดนะคะ ฝนก็ใช้พันธุ์มองเคอร์นั่นเองค่ะ ลองดูค่ะว่าเขาจะสวยไหมนะคะ ถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยาก ดูว่ามันเป็นยังไง กดติดตามนะคะ กดติดตามเราจะได้รู้ความเคลื่อนไหวกุหลาบที่เราปลูกทุกต้นนะคะ โอเคค่ะ นี่ โอ้ย้อนแสง นี่จ้ะ จ้า ทุกคน วันนี้ฝนปลูกกุหลาบได้1ต้นนะคะ ก็คงจะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ภารกิจวันนี้ของฝนนะคะ ปลูกกุหลาบได้1ต้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จของฝนนะคะ ในแต่ละวันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ฝนขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เสียงดังหน่อยนะ เลื่อย บ๊ายบายจ้า